สวัสดีนัก trader ทุกท่าน วันนี้ก็มาเทรดอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยว วันนี้ก็จะฝาก ฝากเข้าไป ยี่สิบ ดอลลาร์เหมือนเดิม สองคลิปแล้วที่ ที่ไม่ได้ถอน คลิปนี้ต้องใจเย็นๆ ต้องมีวินัย นี่ฝากสำเร็จแล้วนะครับ มาลุยกันต่อเลยครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้ต้องได้ถอน จังสี่มันต้องถอนไม่ได้ถอน สองคลิปแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด รอบที่สามซะด้วย หลายๆคนก็หวั่นไหวว่า งานที่ตัวเองทำอยู่ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้า ปิดงานลงไป รอบนี้ก็จะน่าจะลำบากกว่ารอบหลายรอบก็เป็นได้ เพราะว่าดูจาก ยอดคนติดแล้วน่ากลัวเหมือนกันนะครับ ถ้าใครที่ มีอาชีพเป็นนัก trader ที่ แบบมีรายได้แบบ มั่นคงแล้ว คือ ได้ถอนเกือบทุกวัน หรือว่าคนที่เป็น full time แล้วก็สบายหน่อย ไม่ต้องพึ่ง เศรษฐกิจอย่างอื่นที่อาจจะปิดไป งานประจำที่อาจจะปิดไป ถ้าคนไหนที่เทรดเก่งแล้ว เทรดได้กำไรแบบ เยอะก็ขาดทุนแล้ว ก็สบายหน่อย เหมือนผมก็ สองคลิปสองครั้งแล้วที่ แบบว่าไม่ค่อยมีวินัย ละหลวม ละหลวมจากวินัย ก็ทำให้ ไม่ได้ถอน ทำให้ขาดทุน แต่ก็ยังดี ไม่บริหารเงินเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนโอ้โห ฝากเข้าทีนี่ก็เป็น เป็นพัน เป็นห้าร้อย เทรดนั่งเกือบทั้งวัน หมดไปหลายร้อยบางวัน บางวันก็ได้กำไรก็หลายร้อย อันนี้ก็หารสามเหมือนเดิม จะได้หก หกเหรียญก็กาออเดอร์ละหกเหรียญ ออเดอร์แรก จะหารสาม ออเดอร์สองจะหารสอง ออเดอร์สามจะกลับมาหารสามอีกลดความเสี่ยง แต่ก็จะจะเทรดแบบ กำหนดเวลาด้วยว่า ต้องภายใน สามสิบ นาที ถ้าเลย สามสิบ นาทีไปนิดๆแล้วยังไม่ครบเป้าก็ต้องหยุด เดี๋ยวก็ช่วงเย็นก็ต่ออีก ให้มันครบสามไม้ ทีนี้ถ้าไม่เข้าตาม เทคนิคหรือสูตรของเราจริงๆตามที่เราฝึกมาจริงๆจะไม่หลงไปกด จะไม่คิดว่าเออ มันน่าจะใช่เทคนิค อย่างนู้นอย่างนี้ไม่เอามาผสมกันแล้ว ถ้าเอามาผสมกันก็ ไม่ได้ถอนเหมือนที่เคย โควิดมารอบสามนี่ต้องใจเย็นแล้ว ถ้าหวังมาทางนี้จริงๆก็ต้องมีวินัยแล้วก็ควบคุมอารมณ์ให้ดีๆนั่นแหละ คนที่เก่งขนาดไหน ชำนาญขนาดไหนถ้าขาดวินัย ควบคุมอารมณ์ตัวเองอารมณ์ตัวเองยังไม่ได้ก็ ถือว่ายังไม่สำเร็จ อันนี้ขึ้นไปไหม นิ่งเชียว น้ำนิ่งไหลลึกหรือเปล่าวะเนี่ย อืม ไม่น่าเข้าแล้ว พี่ๆน้องๆท่านใด ทั้งคนเก่าคนใหม่ก็ คอมเมนต์ให้กำลังใจผมได้นะครับ แลกเปลี่ยน เทคนิคหรือว่าพูดคุยกัน ในเรื่องของการบริหารพอร์ตบริหารอารมณ์ แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ อาชีพนี้ผมว่าโอเคแล้วนะครับถ้า เราเทรดเก่งๆนี่ เราจะจะโควิดขนาดไหน คนอื่นตกงานหรือยังไงเราก็ไม่เดือดร้อน ทันไหมทันไหม ขึ้นอีกนิดนึงนิดนึง จัดไป อืม ว้าว ขึ้นสูงจัง ไม้นี้ที่เข้าไปก็เพราะว่า แท่งที่สองผมนับแท่งที่มันอยู่ใต้นะครับที่ใต้ทั้งสองเส้นเลย ทั้งเส้นเทากับเส้นขาว มันอยู่ใต้ทั้งสอง ที่เป็นโดจินั่นก็อยู่ใต้แล้วก็แท่งที่สองนี่ก็ มีหางอยู่ข้างบนมีเนื้ออยู่ใต้อย่างชัดเจน รอให้ย่อขึ้น เลยเส้นทั้งสองผมก็จัดเลย โอเคไม้แรกสำเร็จ ต้องอย่างนี้สิครับต้องใจเย็นๆ ยาวขึ้นนิดหนึ่งจัด อ้าวมาไม้ต่อไปที่นี่ ที่นี่หารสามไปหารสอง จะได้สิบสามดอลลาร์ต่อออเดอร์ ค่อยๆหา ใจเย็นๆผมต้อง ต้องพูดว่าใจเย็นๆใจเย็นๆแบบนี้นะครับ สติสติด้วยถ้างั้นก็ มันก็จะรีบกดไปบางครั้งก็คิดอะไรอยู่ไม่รู้ แวบมาเห็นน่าจะโอแล้วก็กดปั๊บไปเลย บางครั้งก็ยังไม่ ยังไม่ตรงเทคนิคเท่าไหร่ กดแว็บแรกก็รีบกดไปแล้วเห็นแว็บแรกก็รีบกดไปแล้ว ถ้าเราไม่รีบมากก็นี่ไม้นี้จัดไป ไม้นี้ ที่เข้าไปเห็นโดจิสีเทาๆนะอยู่ใต้ทั้งสองแท่ง แล้วก็แท่งแดงที่ แท่งแดงต่อมาก็อยู่ใต้ เส้น บี บี เส้น บี บี กลางเส้นสีเทาแล้วก็ อยู่ใต้ เส้น เส้นขาว อี เอ็ม เอ ห้า ก็เลยจัดลงสำเร็จหมายที่สองแล้วเย้ ก็โอเคหน่อยถ้าสำเร็จสองไม้ต่อเนื่องนี่ก็ทำให้มีกำลังใจทำให้เราใจเย็นลง ถ้าวันไหนพลาดไม้แรกนี่อันตรายนะ ใจเริ่มร้อนละ มาไม้ที่สาม ไม้สุดท้ายไม้ที่จะจบงานแล้วก็จะถอน หารที่นี้เอาหารสองเอ้ยหารสาม สามสิบเจ็ด จุดเก้าสี่ หารสาม ได้ประมาณสิบสองเหรียญกว่า ไม้สุดท้าย ไม้สุดท้ายต้องจะเย็นๆซะแล้วเย็นๆกว่า ทุกไม้ก็ว่าได้ เพราะว่าไม้จะจบงานบางบางครั้งก็ถ้านั่งนานเกินไปก็ ทำให้เราอยากจบงานเร็วๆอาจพลาดได้ หลายครั้ง แบบว่านั่งนานเกินไปโอ้มันนานเกินไปแล้วมันเริ่มเบื่อแล้ว นี่ไม้นี้ลงมาลงมา ทันไหมโอ้ทันเฉยเลย อืมไม้นี้ก็สวยอยู่ ขึ้นไปถึงเส้น บี บี บนเลย ทะลุเส้น บี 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 บนเลยสิครับ ดีมากเลยลูก ขึ้นไปอีก จังสีมันต้องถอน นี่ อยู่เหนือเส้น มีหางทะลุลงมาแท่งที่สอง แท่งที่สาม แท่งแท่งแรก แท่งเขียวแรกก็อยู่ติดกับนี้ แท่งที่สองก็มีหางอยู่ใต้เส้นขาว แรงซื้อเยอะอยู่ ย่อลงมาถึงเส้นขาวจัดขึ้นไปสำเร็จอย่างที่เห็นถือว่าจบงานวันนี้ได้ถอนแล้ว ถ้าจะเย็นวันนี้ก็น่าจะได้ถอนทุกครั้ง นี่ห้าสิบเหรียญกว่าๆกำไรประมาณสามสิบดอลลาร์ ค่าธรรมเนียมหนึ่งเหรียญ นี่ผมจะถอน จะกดถอนเลย ก็ประมาณยี่สิบเก้ากำไรยี่สิบเก้าเพราะว่ามันหักเอาค่าธรรมเนียมหนึ่งดอลลาร์ นี่เหลือศูนย์ศูนย์แล้ว สำหรับมือใหม่ที่ยังล้างพอร์ตเยอะกว่าถอนก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ เดี๋ยวท่านใดที่ยังไม่เคยเล่นก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ อยู่ใต้มีลิงก์อยู่ใต้คลิปของผมนี้สามารถกดแล้วไปสมัครเล่นฟรีๆเล่นฝึกหัดให้เก่งๆมีเงินฝึกหัดให้เล่นขอบคุณครับ
ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ กดตรงนี้ ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่อย่างนั้นเลยครับ ขอบคุณครับ
หรือจะดูคลิปอื่นซ้ายหรือขวาตามที่ท่านชอบเลยครับ คลิกเลยครับ